สวัสดีค่ะ หนูใบเตยคนอุดรค่ะ วันนี้หนูจะไปเก็บไข่ค่ะ
ไข่ได้กี่ฟองครับวันนี้
ออกฟองค่ะฟองหนึ่งสวย
โอ้โห มันวิ่งออกมาแล้ว เอ้า ไข่แตกก็มีอยู่ข้างล่าง เห็นไข่แตกครับ เอาเก็บก่อน
นี่มันเป็นเลยอ่ะ
มันไข่มันใหม่ ตัวไก่ที่มันไข่ใหม่ ไข่ใหม่แล้วมันก็ไม่ยังไข่ยังไม่สวย อ๋อ อันนี้ได้ ทั้งหมดนี้6 ฟองใช่ไหมลูก ดูไข่มันไอ ตกลงไปแตกหน่วยหนึ่งนะครับ เป็นไข่คงจะเปลือกแข็งบ่พอเนาะ เปลือกแข็งไม่พอ ก็สรุปแล้ววันนี้ ตอนนี้ได้6 ฟองแล้วก็แตก1เป็นรวมเป็น7เนาะ
ใช่
จากไก่10 ตัว หนูชอบไหม
เล็บมัน
นะพูดดังๆหน่อย
เล็บมัน
เล็บมันแล้ว
ยื่น
<laughs> มา เป็นไงตั้งแต่เลี้ยงไก่มานี่ลูกมีความรู้สึกยังไงบ้าง
มีความรู้สึกแบบว่าจะออกไข่ทุกวันเลย
มันออกไข่ทุกวัน แล้วดีใจไหม หรือว่าไม่ชอบ ชอบหรือไม่ชอบ
ก็ดีใจ
ชอบไหม
แต่ว่ากินหัวอาหารแรง
กินหัวอาหารมันแรง แรงกว่า ไอ้ที่มันถ่ายออกนะ เดี๋ยวเราก็จะได้ปุ๋ยแล้วนี่ ปุ๋ยก็จะได้ เอาไป ใส่ต้นไม้เรา
ขี่ไก่โป๊
ขี้ไก่โป อ้าว ไข่หนูจะไปทำอะไร
เอาไปทอดไข่
ทอดไข่แล้วเหรอ
เฮ้ยแม่แดงติด
โอเค ไป เราไปทำอาหารกัน <laughs>
อ่า
ทีนี้ทำเมนูอะไรให้ปู่กินครับ
ทำไข่เจียวกับไข่ดาว
โอเค
ทำไข่เจียวเหรอ เอาลองดูที่ไข่มันเป็นไง
เอาไข่เจียวสักสามลูกเนาะ มันสี่เลยเอาสามมาเนี่ย เอาเปลือกมันใส่ได้ไหม
เกือบเต็มถ้วยเลย วันนี้จะกินเมนูไข่อย่างเดียวเลย ไม่มีอาหารอื่นเลยนะ ถ้าไม่พอเราก็เอาไข่จากตู้เย็นเรามา
ว้าวสวย
สวย สวยเลย ป้าเถอะ
นี่ก็สวย ค่ะ
โอ้ สองแล้ว
เอาลงอีกลูกหนึ่งแล้วเอาทำไข่ดาวก่อน
<coughs> ใส่อีก
สามเนี่ย
สามแล้ว
เอามาเทเอามาเทลงเป็นไข่ดาวก่อนก็ได้เดี๋ยวหนูไปเฮ็ดไข่เจียว
มัน เอาลูกตัวไปเป็นไข่ดาว เออมาเอามาลงไข่ดาวเลย
แดด
เอา
ยาก
ลงต่ำๆเอาให้พ่อทำให้
เอามาอีก
อีกลูกนึง
เอามาอีกเร็วๆมันจะไม่ทันกัน
เอาลูกใหญ่ๆมาอีกลูกหนึ่งก็ได้
เออเอามาเลย เออลองลูกขาวๆดู ลูกขาวมันจะแดงไหม
อุ่นๆอยู่แต่เนี่ย
เออออกไม่เลย รูปนี้มันเป็นไข่ไหม โอ้มันก็สวยอยู่นะ
โอ้ เพิ่งออกมันขาวๆหนูเตรียมไข่เจียวเลย
ไข่ไหมเลยโอ้โหสวยมาก
เดี๋ยวจะเฮ็ดเดี๋ยวจะทอดไข่ดาวให้
พอไหม คงจะไม่พอลูกเอาไข่ในตู้เย็นเรามาอีกไหม
อีกวะ
อ่ะที่เรา
เอาไปเลย
เอาไปเลยเอาไปใส่อีกลูกนึง
ทำมันหน่อยๆ
ไข่เรามันลูกเล็กเพราะว่ามันยังเป็นไก่ใหม่อยู่นี่ใส่ไข่เจียว
ใส่ไข่เจียวเลย ไข่ดาวพอแล้วสามลูก
อ๋อโอเคเอาเปลือกไว้ไป บดแล้วไปเป็นอาหารอันนี้ใส่แล้วไหม
เสร็จแล้ว
อ๋อโอเค
ใส่นิดนึง
ใส่นี้แล้วก็รสดีเลย
ใส่สีก่อน
รสดี รสดี แม่ครัวตัวน้อยครับสาวน้อยใบเตย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ร้านหน่อยในเด้ออ้าวใส่แม็กกี้ เบิ่งร้านหน่อยมีความสุขในการเฮ็ดครับ ดูหน้าตาเขามีความสุขในการทำเนาะ
มื้อนี้เป็นเมนูไข่ล้วนๆเลย
วันนี้ก็เมนูไข่ 7 ฟองครับ
โอ้ ระวัง
ไข่ใหม่ๆก็6แล้วก็ไข่ในตู้เย็นก็1
อุ้ยไปเตะถอยไปทางนู้นทำมันแตก
เอาไป ขยับตู้ถ้วยไป
น้ำมันแตก
<laughs> อ่ะสองพ่อลูกทำอาหารให้ปู่กิน ถ้าใส่หอมมันก็จะอร่อยนะใส่หอมใส่มะเขือเทศเข้าไป
ไม่ใส่
โอ้ยเมื่อไหร่ปู่จะได้กินใส่หอมเนาะ
ป่าก็ไม่ลดไฟลงอ่ะมันก็แตก
ลดแล้ว มันเป็นหยังกับบ่รู้
<laughs>
มื้อนี้มันคือติดมือ คือมือมันคือบ่ติด
ไข่ไหมบ่
จัก
มันเป็นไข่ไหมบ่หรือว่าไฟมันแรงเกินไป เปิดของเหรียญเขานี่ครับกล่องใบเตยนี่นะ <laughs> หนูชอบทำไมถึงชอบไปอยู่ในกล่อง
ก็มันเปียกอะ
เออมันติดเหรอมันนอนแล้วมันสบายใช่ไหม
มันก็นอนแล้วมันอึดอัดแล้วมันก็ นอนสบาย
นอนสบายดีเปิดพัดลมใส่เลย
แล้วก็ลง
<laughs> นอนเลยนอนเล่นนอนดูการ์ตูน นอนดู YouTube <laughs> อ้าว
ใส่นิดนึงก่อนก็ได้เดี๋ยวเพิ่มแตกใส่นิดเดียวก่อนนะ
พอ เว้ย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 เฮียเรื่องมาคุยกัน ได้ไหม
เดี๋ยวพ่อป๋าทอดให้ก็ได้ไม่ติดนะ
ปิดเอา
เอาเทลงเลย
เอาเทลงหมดเลยลูก เอาเป็นไข่คนไข่อะไรก็ได้
เอาไข่คั่ว
ไข่คั่วไข่คั่วก็ได้ จังใดเขาก็ยำคือเขานั่นล่ะแม่นบ่เตย
ไม่ เอาแล้ว ไม่ว่าออกเด้
เออ
เมื่อครัวเองถนัดไม่
เอามาคั่วเองมามันเลิกเอ้นั่นละ
มันเลิกแตกแล้วใช่ไหม
มันเลิกแตกแล้ว เป็นไข่คั่วเลย ใบเตยชอบทำกับข้าวจะไหมลูก ชอบ
เห็นอะไรทำหมด
ทำหมดเลยเดี๋ยวโตขึ้นก็อาจจะ มีเมนูต่างๆหลายๆอย่างเนาะ เอาคือหมุนไปเรื่อยๆ <laughs> คนไปด้านนั้นก็ต้องหมุนไปด้านนั้นใช่ไหม เอ้ย
ก็ต้องมีง่ายย่านเว้ย พ่อป้าก็หากางเกงในว่าย่านย่านเห็น
เว้ยเดี๋ยวปู่ซื้อให้มันยานไหม บ่ กางเกงใน <laughs> สายย่านบ่ <laughs>
หลายปีแล้ว
หลายปีแล้วเอาปิดไฟก่อนไหม
ปิดไฟเลย
ปิดไฟเป็นไหมเป็นปู่สอนเอาวางไว้ก่อน มาด้านเนี้ย มันไม่ร้อนหรอก นี่หมุน มันมีตัวหมุนอยู่
หมุนไปทางตู้เย็น
ใช่หมุน
หมุนไปทางตู้เย็น
เออหมุนไปทางนิ้วก้อย เออปิดแล้ว หมุนไปทางนิ้วก้อยแล้วก็หมุนทางนิ้วก้อยกับนิ้วโป้งไม่เหมือนกันนะทางนิ้วโป้งเนี่ยมันจะเปิดให้มันแรงขึ้น โอ้โห ได้ชิมฝีมือของหลานสาวทั้งปรุงทั้งคั่วเลยใช่ไหมลูก แต่ว่าตอนแรกก็ยันมันแตกเต็นวะ อ้าวเสร็จแล้วไหมนี่เอาโชว์หน่อยโชว์หน่อย เฮ้ย นี่แล้วก็ไข่ อันนี้เป็นไข่ดาว ไข่ดาวไม่เกือบไหม้นะ
หนูไม่กินไข่ดาวหนูก็กินไข่หัว
โอเค อ่ะ ไปตั้งโต๊ะเลย
ไปกันเถอะ สามคน
สามคน
ว้าว
นี่ครับ
โอ้ ข้าวขาว
ข้าวขาววันนี้กินข้าวขาวเลย
กินข้าวขาว
โอ้โห
กินข้าวขาวกันทั้งครอบครัว
<laughs>
โอเคครับผม
นี่ซูซูมิ
ซูจูมิเหรอ
ฝากกดติดตามกดไลค์ให้หลานน้อยด้วยครับ
กดไลค์กดแชร์
เอาใบเตยมาฝากช่องลูกอะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งจะได้แจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ
แล้วก็วันนี้คลิปนี้
วันนี้คลิปนี้
จากอาหารเนาะเมนูอาหารเนี่ย มีไข่ดาว ไข่คั่ว ไข่เจียวคั่วเนาะ ไข่เจียวคั่วฝีมือของ
ใบเตยคุณเหรอ
ใบเตยเอา
ชิมโอ้โห
<laughs> ร้อน
อะไรไหม
<laughs> ไม่นอน เว้ยร้อนเกิน <laughs> เอา ลาคลิป
เราไม่รู้หรอกว่าจะมีกันนะจ๊ะเมื่ออยากจะมาเห็นก็เขาชั่วโมงนะจ๊ะ
ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีค่ะ